ม อันนี้อะไรคะ อันนี้เรียกอะไรในมือหนูเรียกอะไรคะ อันนี้เขาเรียกอะไร เรียกอะไรก่อน เรียกอะไรก่อน เขาเรียกว่าประแจ อันนี้เรียกว่าประแจ ประแจปากตายเลยนี่ แล้วก็เขาเรียกปากอะไรวะนี่ ปากเป็นปากตาย อ่ะ ปากเป็นกับปากตายแล้วกัน เด็กจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ใช่ ไม่ถูก ไม่ถูกอีกด้านหนึ่ง กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ต่อไป อันนี้อะไร อันนี้อะไร เขาเรียกขาอะไรเนาะ นี่เนาะเขาเรียกขาอะไรเนาะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกขาอะไรเนาะเขาเรียกขาอะไรเนาะขาจับอะไรเนาะ เขาเรียกว่าขาจับอะไรเนาะอันนี้เนี่ยลุงช่างจำชื่อไม่ได้แล้ว ค่ะอันนี้เอาไว้ล็อก อันนี้เอาไว้ล็อก เราทำไมเราเป็นเด็กหญิงทำไมเราชอบเครื่องมือช่างอ่ะ ทำไมชอบเครื่องมือช่างอ่ะแม่เปรี้ยวทำไมซื้อแบบนี้ให้เราอ่ะ ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกต้องใส่ตรงนี้ทำไมแม่เปรี้ยวซื้อแบบนี้ให้เราเนี่ยเราไม่ใช่ผู้ชายเราไปเอาเครื่องมือช่างมาได้ยังไง ของเรามันต้องเกี่ยวกับอะไรผู้หญิงคืออะไร ผู้หญิงต้องเป็นเกี่ยวกับอะไร มิว ผู้หญิงต้องเป็นอะไรไม่ใช่เครื่องมือช่างแบบนี้ผู้หญิงน่ะ ฮะ เหมือนอะไรนะ ต้องตุ๊กตาอย่างนี้เนี่ย ต้องเป็นตุ๊กตาดิแม่ทำไมไม่เปรี้ยวซื้อเครื่องมือช่างมาให้เราเนี่ย
เออ
อ๋อ
ก็หนูชอบเครื่องมือช่างไงโอ้
หนูชอบเครื่องมือช่างค่ะ อ๋อหนูชอบเครื่องมือช่างเหรออันนี้เรียกอะไรในมือนี่ hammer หรือค้อน เอาไว้ทำอะไรค้อนอ่ะเอาไว้ทำ
นึกว่าแต่ถุงขยะ
นั่นแหละนั่นคืออะไรอ้าวล่วงเลยอ่ะดิค่ะล่วงเลยหัวค้อนหลุดแล้ว
ตะโกนป้าตุ๊กกี้หนูอาบน้ำแล้วนะ
หัวค้อนแบบนี้เนี่ย
เสียงแจ๊กๆเลยเนาะ
อันนี้แล้วค้อนไม่แน่นนะนี่ทำไม่ได้เคาะสองทีหัวค้อนหลุดเลย ไอ้ เอามาใส่นะดูดิแหละ โอ้ยหลุดบ่อยจังหัวค้อนเนี่ย หลุดบ่อยจังเลยหัวค้อนอ่ะหัวค้อนไม่แน่นเลย
วันนี้เช้านี้นะคะแดด
เอา
ลมเย็น
จะกระเด็นอีกนั่นนั่น
แล้วนะคะ
นั่น
น้อยก็น่ารักเลย <coughs> เจ้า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  นะคะบรรยากาศกลับมาแล้วนะคะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า
ไหนไปดูดิไปดูดิ
ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับนะ
ดูดิ
เขาเรียกชุดอะไรนะ
อุ้ยวันนี้ปูใส่เสื้อสวย
เขาเรียกชุดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
รู้จักชุดแบรนด์เต่าทองด้วย
อ๋อแมงเต่าทอง
แมงเต่าทองไหนดูแมงเต่าทองดิ ไหนชุดแมงเต่าทองคืออะไร
เต่าทองเนี่ยมันบินได้ไหมอ่ะมันบินได้เนาะ แล้วนี่บินได้หรือเปล่าเต่าทองตัวนี้บินได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้คน
คนบนนี่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ซีด้วยมากค่ะสวัสดี
ไหนลองบินดูดิลองบินดูสิ
อะไรเนาะบัดนี้เนาะอะไรเนาะ
ไหนลองบินให้ดูหน่อย มันต้องลองบินได้มันต้องบินได้
ขอบคุณทุกท่านที่มาดู อะไรนี่นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
นี่บินให้ดูหน่อยนี่บินอย่างเงี้ยหาย
นี่เราจะทำอ่อมมะพร้าวนะคะ
นะเนื่องจากเช้านี้นะฮะ ป้าที่บ้านก็นู่นนะฮะเชียงใหม่นะฮะย่าชิก็นู่น
รู้ไหน
นะโรงพยาบาลสกล เจ็บเข่าเจ็บเข่า
ย่าไปโรงพยาบาลสกลเหรอ
นะเราก็จะมีนะทีมแม่ครัว อีกหนึ่งชุดนะฮะเข้ามานะครับ
หนึ่งชุด
นะเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันนะฮะเสือ
มีแม่ครัวแบบ
นะพี่เสือเอ้ยน้องเสือนะก็จะมีน้องเสือน้องตุ๊กกี้แล้วก็น้องปุ๊นะฮะ
สำรองชุดสวกับชุ
พอสวไม่อยู่
ดสวกับชุดไม่สว
ชุด New Gen
เจนเอ็ก
เราเป็นชุด Gen X นะฮะทีมแม่ครัวน้องใหม่นะครับผมนะครับ สำรองแล้วกันนะ
ชุดสำรองค่ะ
พี่
แกงอะไรนะ
ใส่บวบไหม
ใส่บวบใส่ทั้งบวบทั้งมะเขือค่ะใส่เลย
ใส่ สรุปว่าเราทำแกงอะไรนะฮะ
แกงอ่อมค่ะ
แกงอ่อมนะครับ
ขาดอย่างเดียวรู้ไหมขาดตะไคร้ค่ะต้องตะไคร้มาผัดตำค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปเก็บตะไคร้เดี๋ยวไปเสือไปเก็บเอง
อยู่ในตะกร้า พอไหม
ฮะ
ฮะ
ในตะกร้าพี่
ไหน
ค่ะลูก
ใช้กี่หัว อันนี้มี3-4 หัวพอไหม
โอ้พอมาเลย
นี่แหละ
มาซอยตะไคร้ค่ะจะเป็นมือตำ
แล้วหอมแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ตำเครื่อง
โอเคเดี๋ยวพี่เสือปอกหอมแดง
ใช่ค่ะตำเครื่องตำเครื่อง
อะไร แม่งหยัง
ตามเครื่อง
หอยเล่นน้องเจ้ามาเล่นแผล
หอมแดงปอกหอมแดง
แกงกระเทียมตะไคร้ แกงอ่อมแซ่บๆเลยค่ะวันนี้
อะไรแฉะอ่ะปุ๊ ถ้าแฉะพี่กินได้ไม่มีปัญหาเรื่องแกงแฉะเอ้ยเรื่องข้าวแฉะของชอบพี่
รุ่นนี้ให้เชื่อขี้มือหนูเถอะ
ข้าวแฉะไม่เป็นไรค่ะ
กินแต่เช้ากินข้าวยัง อาชีไม่อยู่รู้ยัง
แต่อย่าข้าวไม่สุกนะคะ
ย่าชีไม่อยู่รู้ยัง
เดี๋ยวพี่เสือไปปอกหอมแดงก่อน
ย่าชีปวดหัวหรือเปล่าหรือปวดอะไร
ปวดเข่าค่ะ
ย่าชีปวดเข่านะ
สว
ชีปวดเข่าไปโรงพยาบาลสกล
มันหนาวด้วยไงมันเริ่มหนาว
ไม่บอกแล้วนะย่าอาชีไหนพาไป แกไปรถประจำทาง
แกอยากไปเร็วๆไง
สวัสดีค่ะอยู่ช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ไปอย่างนั้น FC ว่าไม่ไปส่ง
ไม่ใช่ตั้งใจ
ไปแต่เช้า
จะไปเอง
ไม่เอาที่สะดวกใครสะดวกมัน
ใช่
ตามรับชมนะคะหมู
ต้องมองที่ความสะดวกแบบไหน
ใช่ค่ะที่สะดวกนะ
เราทำกันเลยก็จะมีแมลงเต่าทองเราจะแกงแมลงเต่าทองดีไหม
ตอนนี้มีแมลงเต่าทองบินบนนะคะตอนนี้
มาแกง
<laughs> มือเช้า
เอาแกงแมลงเต่าทองเหรอ เอ๊ะจะได้กินแมลงเต่าทองแกงแล้ว
มือเช้า
ตุ๊กกี้จ๋า ไปนั่งรอกับพี่มิวไป
อาบน้ำจริงเหรอมันหนาวนะอาบน้ำได้เหรอ
อันนี้คือ จะเอาผักไปล้าง อันนี้มะเขือ ให้หนูเตรียมผักไหมหรือไง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอตำค่ะเดี๋ยวตำ
อ๋อรอต
ตำเครื่องนะ
หมู
พริกเราพริกเราพริกเอามาพริก พริกพริกพริก
พริกแห้งหรือพริกสด
เอา
ใช้พริกแห้งหรือสดนะ
เอาพริกสดค่ะ
เอาพริกสด
ถ้าอยากได้สีผสมพริกแห้งด้วยผสมกันได้เลย
เอาอะไรหนึ่งกระ
ดูสิ ไปหาน้ำใส่
พอมาอีกค่ะ
พริกแห้งมาใส่ด้วย จ้าพริกแห้งมาใส่ด้วยเท่ากัน
ครับ ปุ๊บปุ๊บปิดกล้อง
<laughs>
แม่ครัวกำลังทำการคั่ว เครื่องแกง
อ๋อคั่วพริกแล้วก็เอาหมูลงไปคั่ว
ไม่คาว
อ๋อ
ไม่คาวนะคะ ขอน้ำหน่อยค่ะพี่ น้ำ1 ขวด1 ขวดค่ะ ไม่เย็นเลยเหรอ นั่นเลย
ได้หมดแหละ เพิ่งแช่
คั่วผักเนื้อให้สุกก่อนนะคะจะได้ไม่คาว
เป็นเคล็ดลับในการปรุงอาหาร
เอออันนี้ของเราคั่วอันนี้ผัดนะคะผัดให้มันหอมๆก่อนเนาะ
ที่ว่าหั่นแล้ว
อืม แล้วแดงจัดอะไรอยู่มันเป็นน้ำแข็ง
ก็
น้อย
อุปกรณ์ที่เตรียมนะคะก็มีมะเขือ
โอ้พี่ยังไม่ได้อัพเลย
มีมะเขือแล้วก็มีบวบนะคะ
ผักเยอะแยะเลยค่ะวันนี้
แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ เห็นแล้วก็น่ากินแล้วนะคะแค่เห็นผัก แค่เห็นผักก็น่ากินแล้วค่ะ
นะฮะส่วนผักที่เตรียมไว้ก็จะมี มะเขือ นะกับบวบ นะผักชีต้นหอมนะผักชีใช้ผักชีลาวนะ FC นะ
เราผัดเสร็จแล้วนะคะก็เติมน้ำลงไป
ต้องเป็นผักชีลาวเนาะนะครับ
นี่นะคะ ของอร่อยอยู่ตรงนี้ น้ำราดคลุกนี่แหละของอร่อยเลย
เออ